สุคุนะราชาแห่งคำสาปที่เราคิดว่าหายไปแล้วกำลังจะกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อาจทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ปริศนาเกี่ยวกับอาวุธโบราณอย่างคามุโทเกะ จะเป็นกุญแจสำคัญในการคืนชีพของเขาหรือไม่ มาติดตามความลับที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกของมหาเวทผนึกมารไปตลอดกาล ในมหาเวทผนึกมารตอนที่ 268 ซึ่งออกมาเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2024 เราได้เห็นจุดจบของราชาคำสาปสุคุนะที่แฟนๆรอคอยมาอย่างยาวนาน แต่ในตอนนั้น สุคุนะได้ทิ้งคำพูดสุดท้ายที่สะท้อนความน่าสะพรึงกลัวของเขาไว้ว่า เขาจะกลับมาอีกในอนาคตแม้ว่าเขาจะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม คำถามที่เหลือก็คือว่าเขาจะกลับมาได้อย่างไร ถ้าเรามองไปยังโลกของมหาเวทผนึกมาร คำสาปนั้นเกิดจากความกลัวของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวต่อความตายความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความขัดแย้ง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือมาฮิโตะ คำสาประดับพิเศษที่เกิดจากความกลัวของมนุษย์ที่มีต่อกันเอง ถึงแม้ว่าจะถูกเคนจากุซึมซับไปในตอนภาคชิบูย่า แต่เขาก็ยังสามารถกลับมาเป็นคำสาปใหม่ได้ และในกรณีของสุคุนะ สิ่งที่อาจนำเขากลับมาได้คือ อาวุธคำสาปที่เคยใช้ในยุคเฮอันนั่นก็คือ คามุโทเกะและฮิเทน สุคุนะเป็นคำสาปที่มีพลังอำนาจมหาศาล ซึ่งไม่มีการระบุชัดเจนว่าเขาเกิดจากความกลัวแบบไหน แต่การกลับมาของเขาอาจเชื่อมโยงกับอาวุธโบราณเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคามุโทเกะที่ปรากฏขึ้นในเนื้อเรื่องผ่านการก๊อปปี้ โดยโยโรสุจากคำสาบานร่วมกับสุคุนะ แม้สุคุนะจะยังไม่ได้ใช้ฮิเทนในปัจจุบัน แต่เป็นไปได้ว่าทั้งสองอาวุธนี้อาจถูกเก็บไว้ หรือถูกผนึกอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง และอาจกลายเป็นจุดกำเนิดของการคืนชีพของสุคุนะในอนาคต การกลับมาของสุคุนะในฐานะคำสาปที่วิวัฒนาการไปเป็นรูปแบบใหม่ อาจจะมีการเปรียบเทียบกับมาฮารุกะในภาคชิบูย่าที่ใช้ร่างการูด้าในการต่อสู้ ดังนั้น สุคุนะอาจจะกลับมาในฐานะคำสาปที่มีพลังยิ่งกว่าเดิม และสามารถแก้ไขจุดอ่อนของตัวเองได้เหมือนที่เราเห็นในกรณีของมาฮารุกะ การวิเคราะห์จากตรงนี้ชี้ให้เห็นว่า อาวุธคำสาปโบราณอย่างคามุโทเกะ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการคืนชีพของสุคุนะ การเชื่อมโยงนี้น่าสนใจ เพราะถ้าเรามองจากความสามารถของอาวุธเหล่านี้ มันอาจมีศักยภาพพอที่จะดึงพลังของสุคุนะกลับมาในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง กับการคืนชีพของสุคุนะ คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้เลย ขอขอบคุณบทความดีๆจาก sportskeeda.com ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป ขอบคุณครับ